ทัวร์นาเมนต์นี้ครับของ อาร์ วี Pro League ที่ที่ไอ ซี จี เบคอน บาสตาเจสซี่ ได้บังคับลาครับใน อาร์ วี Pro League ตามกันไปสู้คู่แข่งขันบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ อาร์ วี Pro League สองพันสิบ Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ อาร์ วี Pro League ยี่สิบ ครับ Winter ได้กับทีมคารอนอีสปอร์ต
Talon Esports ต่อศูนย์ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของเบคอนแชม
ตีบ้านบูบี้ตี
อ่า ไป
ตีตีกันไปตีกันไปที่ไหนคารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลาว่ากับสองพันยี่สิบเอ็ดครับที่เทคคารอน
ทีมของแชมเปี้ยนครับของ อาร์ วี Pro League ครับ สองพันยี่สิบ Winter กับ ดี แท็ก Talon
เกมมันวัดกันที่ตีบ้านไงล่ะไอ้หนุ่ม
สนับสนุนโดย AMPVERSE สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร ช็อก Wanoiz แยกทางกับเบคอนไทม์แบบสายฟ้าแลบหลังร่วมทีมได้เพียง สาม เดือน พร้อมลือเหตุผลทำออก ขณะที่แมดทีม ทีมดังจากไต้หวัน ก็แยกทางกับซูเปอร์สตาร์อย่างเนล พร้อมทั้งอีก สอง ผู้เล่นซินและปิก้า ด้านความเคลื่อนไหว เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝ่ายจัดการแข่งขันก็ยืนยัน line-up ผู้เล่นแล้ว ปิดท้ายกับช่วงรู้ทัน eSport รอบโลก กับความเคลื่อนไหว PUBG พี ซี ศึกชิงแชมป์โลกส่งท้ายปีเตรียมระเบิดศึกขึ้นแล้ววันนี้ ขณะที่ความเคลื่อนไหวฟากฝั่ง mobile พี เอ็ม จี ซี เตรียมแบ่งกลุ่มค่ำวันนี้ ด้านความเคลื่อนไหววงการ Dota ทู เซฟผู้เล่นดังของ โอ จี ประกาศ retire อย่างเป็นทางการ แม้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ยอดทีมจากไต้หวันอย่างแมดทีมจะเคยประกาศยืนยันว่าสาเหตุที่เนลหายจาก line-up ผู้เล่นและตัดสินใจพักแข่งในช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะเขาเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพ และเคยยืนยันว่าเนลจะยังอยู่กับแมดทีมต่อไปโดยในตอนนั้นครับแฟนคลับของแมดทีมส่วนใหญ่ต่างก็คาดเดาสถานการณ์ของเนลว่าอาจจะคล้ายคลึงกับทางยูซอนที่ทางยูซอนเนี่ยเคยหยุดพักไปช่วงหนึ่งและกลับมาแข่งขันต่อ แต่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของเนลครับแฟนคลับของแมดทีมครับก็ต้องตะลึงไปตามๆกันเมื่อแมดทีมครับจัดการยกเครื่องทีมขนาดใหญ่ก่อนป้องกันแชมป์ในศึก เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด แมดทีมครับเริ่มช็อกแฟนคลับด้วยการประกาศแยกทางกับเนลที่พักไปรักษาปัญหาสุขภาพ จากนั้นครับพวกเขาก็แยกทางกับผู้เล่นอีกสองคนรวดปิก้าและซิน โดยผลงานเด่นๆของเนลครับโดยเฉพาะช่วงอยู่กับแมดทีม เนลครับพาแมดทีมคว้าแชมป์ ที เอส Summer สองพันยี่สิบ และคว้าแชมป์ เอ ซี สองพันยี่สิบ ที่มีทั้งซินและปิก้าอยู่ในทีม สรุป line-up เต็มๆของแมดทีมณตอนนี้ พวกเขาครับเสียผู้เล่นออกไป สาม คน แต่ก็ได้กำลังหลักจาก Most Outstanding Player ถึง สาม คนด้วยเช่นกัน line-up ครับนำมาโดยยูซอน ศูนย์สามสองสอง กาโต้ บอบอ คุคุ เซน คาวาย และเหวยเหวย ซึ่งแมดทีมครับอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับ สอง ทีมจากไทย ดี แท็ก ทารอน และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พวกเขาครับจะทำศึกนัดเปิดสนามพบกับ ดี แท็ก ทารอน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้ ดูความเคลื่อนไหวทีม อาร์ วี ในต่างประเทศกันไปแล้วครับ ทีนี้ครับเราพามาย้อนดูความเคลื่อนไหวเกม อาร์ วี ในประเทศกันต่อ ล่าสุด wanoizz ครับอดีต pro player ชื่อดังที่ปัจจุบันครับเขารับหน้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสังกัดเบคอนไทม์ ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ wanoizz ก็ได้ตัดสินใจแยกทางกับต้นสังกัดเบคอนไทม์เรียบร้อยแล้ว โดยไทม์ไลน์ก่อนที่เบคอนไทม์จะออกมาประกาศ farewell กับ wanoizz ในช่วงกลางดึกในช่วงเย็นครับ wanoizz เขาก็ได้ออกมาโพสต์แบบมีเงื่อนงำบนหน้า Facebook Fanpage ของเขาก่อนลบออกไป โดยวาน้อยครับได้โพสต์เพียงสั้นๆว่า free agent ซึ่งเหตุการณ์ต่อมาครับก็อย่างที่เราทราบกันตกดึกครับ wanoizz ตัดสินใจแยกทางกับเบคอนไทม์อย่างเป็นทางการ และสำหรับสาเหตุที่ทำให้พวกเขาทั้งสองฝ่ายแยกทางกันในครั้งนี้ ทางเบคอนไทม์ครับไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาอย่างแน่ชัด แต่ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้พวกเขาแยกทางกัน อาจจะมาจากเส้นทางในชีวิต และเป้าหมายที่เขาวางไว้ต่างไปจากเดิม และอีกสาเหตุครับก็มีข่าวลือเล็กๆ ที่เราดูๆแล้วเนี่ยความเป็นไปได้อาจมีไม่มากนัก โดยจากแคปชั่น live stream ล่าสุดของ wanoizz เมื่อ สี่ วันที่ผ่านมาครับก็ทำให้แฟนเกมหลายๆคนเนี่ยลุ้นว่า wanoizz อาจหวนคืนวงการเกมอีกครั้งโดยวาน้อยครับได้ตั้งแคปชั่น stream ว่าพี่นันชวนแข่งโปรลีก อีกทั้งใน stream ครั้งนี้ครับวาน้อยก็มีการพูดคุยประเด็นนี้กับทางนอนนันเช่นกัน
สี่ครับ วี ซี เอฟ นะฮะเจอกันนะครับ
จริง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 
พี่นานอย่าลืมใส่
วีซีเอฟ วาน้อย
อย่าลืมโทรไปใส่ชื่อให้วาด้วยนะ
ได้เลยได้เสมอ
โอเคพี่
ขอโทษ ขอโทษ
ดอกเบคอนไง
ซึ่งถ้ามีความเคลื่อนไหวเรื่องสถานีต่อไปของวาน้อยว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมครับ Taotran Esports เราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบในเร็วที่สุด และช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีอัปเดตเพิ่มเติมมาจากฟากฝั่งน้องเบียร์ buizcuitbeer มาแบบสดๆร้อนๆ ซึ่ง Taotran Esports ครับเราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุการณ์และเรื่องราวที่เธอได้ออกมาเปิดเผย จะเกี่ยวข้องกับการยุติสัญญาของอดีต pro player ดังกับเบคอนไทม์แบบสายฟ้าแลบหรือไม่ โดยน้องเบียร์ buizcuitbeer ครับได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวและเหตุการณ์ว่าเธอเนี่ยได้ยุติความสัมพันธ์กับวอนอพร้อมเปิดเผยว่าตัวเธอโดนคุกคาม บุกบ้าน และมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น พร้อมยืนยันจะดำเนินคดีตามความเหมาะสม ช่วงนี้ที่เบียร์กับวอนอไม่มีคลิปหรือรูป และเอ่ยถึงกันเหมือนเดิมแล้ว เพราะตอนนี้เราทั้งคู่ได้จบความสัมพันธ์ในฐานะแฟนแล้วนะคะ หลังจากนี้ช่วงนี้ที่เบียร์ไม่ได้อัพเพจเลย เพราะเบียร์เพิ่งเจอเรื่องที่กระทบต่อจิตใจมากๆ คือการบุกรุกบ้าน พูดจาข่มขู่ และมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น เบียร์เสียสุขภาพจิตค่อนข้างนาน ก่อนที่จะเริ่มดีขึ้น และพร้อมออกมาบอกแฟนๆ ให้รับรู้ถึงสุขภาพจิตของเบียร์ตอนนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เบียร์ถือว่าเป็นการคุกคาม และเบียร์ขอยืนยัน จะดำเนินคดีตามความเหมาะสม เพื่อตักเตือนการกระทำที่ไม่ถูกต้องนี้ ความปลอดภัย และความเป็นธรรมกับเบียร์ การโพสต์ครั้งนี้ เบียร์หวังว่าจะมีการกระทำข่มขู่ใดๆเกิดขึ้นอีก และไม่ว่ากับเบียร์หรือกับใครด้วยวอนผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะคะ เพราะบอกตรงๆว่าเบียร์มีการขอความช่วยเหลือและปรึกษากับทางผู้ใหญ่แล้ว ได้รับว่าจะมีการจัดการที่เหมาะสม แต่เบียร์ก็โดนคุกคามเช่นนี้จนได้ เบียร์พยายามเจรจาอย่างประนีประนอมอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ แต่สุดท้าย มันต้องลงเอยแบบนี้จริงๆ มัน soft สุดเท่าที่เบียร์จะทำได้แล้ว หวังว่าน้องจะสำนึกผิด และปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นในเร็ววัน เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแฟนคลับเด็กๆที่ตาม และเพื่อสังคมที่ดีขึ้น เบียร์ขอความกรุณาให้จบในโพสต์นี้ ไม่สัมภาษณ์เพิ่มเติม ไม่ตัดต่อ หรือตัดทอนตัวหนังสือ อยากจบเรื่องราวทั้งหมด และต่างคนต่างเริ่มชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะ ขอคอมเมนต์กันอย่างมีเหตุผล หลีกเลี่ยงความเห็นที่หยาบคายหรือรุนแรงด้วย และมาเป็นกำลังใจให้สังคมน่าอยู่ขึ้นกันเถอะ เราพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับกับความเคลื่อนไหวศึก เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด กันต่อ ล่าสุดรายชื่อผู้เล่นตัวแทนของแต่ละทีมในทัวร์นาเมนต์ย่อย หนึ่ง วี หนึ่ง ก็มีออกมาแล้วครับ ดีแท็กทารอนครับก็ส่งเจ้าเต้อีเลสรองแชมป์เก่าเป็นตัวแทนของทีม บาเลนเซียครับส่งอัลมอนพี บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับส่ง เอ็น ที เซงอนแฟนทอมครับส่งไลเบิง แฟตส่งเก วีเกมมิ่งส่งเบิร์ด แอล บี ฮ่องกงอ d ดิจูดส่งชิชิ วันทีมส่งดุนหลุน แมททีมส่งยูซอน ออลเกมเมอร์จากจีนส่งวูเฮน อันเดอร์แลงจากโซน เอ็ม เอส พี ส่ง แอล ซี ซี ทู โอลิมปัสจากเกาหลีส่งลอล่า เอ็กซ์ Sport จากญี่ปุ่นส่ง เอ เอส ดี อาร์คเอ็นเจิลจากอินโดนีเซียส่งไวรัลโดยทัวร์นาเมนต์ย่อย หนึ่ง วี หนึ่ง จะได้เป็นรายการแข่งขันเปิดของศึก เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนแข่งรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งคู่เปิดสนามในรายการนี้ครับ จะเป็นลอล่าจากโอลิมปัสปะทะออมอนพีจากบาเดนเซียสำหรับแชมป์ หนึ่ง วี หนึ่ง ครับ จะได้รับเงินรางวัลกว่า สามแสน บาท และดูข่าว อาร์ วี จบไปแล้วครับ เช่นเคย และพาเพื่อนๆครับไปพบกับช่วงรู้ทันอีสปอร์ตรอบโลกกันต่อ และพาไปเริ่มกับความเคลื่อนไหว PUBG พี ซี กับศึกชิงแชมป์โลก PUBG Championship สองพันยี่สิบเอ็ด โดย สอง ทีมตัวแทนจากไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแท็กออลาวครับ พวกเขากำลังจะลงสนามศึกชิงแชมป์โลกเริ่มเที่ยงวันนี้ ซึ่งในการแข่งขันชิงแชมป์โลกสัปดาห์แรกครับ จะเป็นการแข่งขันแบบ Rank Decision โดยใช้การนับคะแนนแบบกฎซุปเปอร์กฎเดิม โดยในสัปดาห์แรกครับ สามสิบสอง ทีมทั่วทุกมุมโลกจะถูกแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม สลับพบกันทุกทีมทุกกลุ่ม จากนั้นในสัปดาห์ต่อไปครับ ทุกทีมจะแข่งกันแบบรอบ Weekly Survival และสุดสัปดาห์ครับ จะมีเพียง สิบหก ทีมเท่านั้นที่จะได้ไปแข่งคัดเลือกไปรอบ final ใน Weekly Final นั่นเอง และจบความเคลื่อนไหวฟากฝั่ง พี ซี กันไปแล้วครับ มาดูฟากฝั่ง mobile กันต่อสำหรับชิงแชมป์โลกฟากฝั่ง mobile PUBG Mobile Championship สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีทีมจากไทยเข้าร่วมด้วยกันถึง สาม ทีม The Infinity FaZe Clan และ เอ็ม เอส ชลบุรีศึกชิงแชมป์โลกฝั่ง mobile ครับจะทำการจับฉลากแบ่งสายในค่ำวันนี้ โดยรอบลีกครับจะถูกแบ่งเป็น สอง ฝั่ง ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก โดยลีกฝั่งตะวันออกครับจะเป็นทีมจากเอเชีย จะเอา เก้า ทีมที่ดีที่สุดเข้ารอบ final ต่อไป ส่วนฝั่งตะวันตกครับจะมีทีมจากโซนยุโรปและทวีปอเมริกาเข้าแข่งขัน จะเอา หก ทีมที่ดีที่สุดเข้ารอบ final ซึ่งอีกหนึ่งทีมที่เหลือครับฝ่ายการแข่งขันยังไม่ประกาศกติกาออกมาอย่างแน่ชัดสำหรับรายการ พี เอ็ม จี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด จะจับสลากแบ่งกลุ่มในค่ำวันนี้ และจะมีคิวระเบิดศึกขึ้น สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จบข่าวศึกแชมป์โลกของฝั่ง mobile กันไปแล้วครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของเบคอนไทม์ PUBG Mobile และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด PUBG Mobile กันต่อ เราไปเริ่มกันที่ทีมปราสาทสายฟ้าครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะยังไม่ได้ประกาศ line up อย่างเป็นทางการออกมา แต่ล่าสุดในการแข่งขันรายการ SEA Arena Season สอง ทางทีมปราสาทสายฟ้าครับก็เริ่ม spoil ผู้เล่นใหม่ออกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว โดยนอกจากเก่งโซ่ก็ยังมีออนไลน์ ยี่สิบสี่ ที่ยังคงเป็นผู้เล่นเดิมที่จะได้อยู่ในทีมชุดใหม่ต่อไป และหนึ่งในสองผู้เล่นนิรนามครับก็ลือกันว่าหนึ่งในนั้นครับนี่จะเป็น เอส วาย เอ็กซ์ จากทีม Walnut Esports และเราไปต่อกับความเคลื่อนไหวของทีมเบคอนไทม์กันต่อ ล่าสุดทีมเบคอนไทม์ครับก็ประเดิมทีม line up ใหม่ ไอซ์นายน้อย อัมสไตล์ และมาลอน ด้วยการเป็นแชมป์ SEA Arena Season สอง ได้สำเร็จ และจากการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ครับ ทีมเบคอนไทม์ก็รับเงินรางวัลไปเกือบเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และปิดท้ายคลิปวันนี้ครับ กับความเคลื่อนไหวฟากฝั่ง Dota ทู ก็พูดได้ว่าทีม โอ จี ทีมขวัญใจมหาชน ก็เตรียมเข้าสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัว โดยหลังจากในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา พวกเขาครับแยกทางกับซักซ่าและซูเมล ล่าสุดเซฟก็ได้ประกาศ retire เป็นทางการเรียบร้อยแล้ว และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับต่อฐานอีสปอร์ตเราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่าแมททีมกับกลุ่มกำลังทีมชุดใหม่สามารถป้องกันแชมป์ เอ ซี ครั้งนี้ได้หรือไม่ และคำถามต่อไปครับคิดว่าใครจะได้แชมป์ หนึ่ง วี หนึ่ง ในศึกครั้งนี้ และคำถามสุดท้ายครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่ wanoizz แยกทางกับทีมเบคอนไทม์แบบสายฟ้าแลบคิดว่าเขาเนี่ยจะกลับมาแข่งขันจริงไหมคิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องต่อฐาน eSport ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ